เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกคนนะครับ พบกับผม Bennierule นะครับ แล้ววันนี้พี่เบนนี่ก็ขอภูมิใจนำเสนอ หนังสือที่เพิ่งมาส่งให้เราเมื่อกี้นี้นี่เอง โอ้ยร้อนร้อนสดๆร้อนๆเลยครับ ขอขอบคุณสำนักพิมพ์ เอ้ยไม่ใช่สำนักพิมพ์สิ ร้านหนังสือ กดิเดตกอกดิกกองดิดของเราด้วยนะครับผม ซึ่งส่งหนังสือมาให้เราขอบคุณนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการแกะแล้วก็ อืม เดี๋ยวแกะไงดี อ้าย เฮ้ยเฮ้ย อ่า อ่า เอาละครับ เราเข้าใจแหละว่าทาง ร้านหนังสือเขาต้องการให้เราได้รับหนังสือแบบปลอดภัยไง อ่ะ โอเค ขอบคุณนะ อุตส่าห์มาส่งเกือบไปได้แล้ว เก็บยากพอเชียวนะคุณ ต้องตัดนิดนึง โอเคครับ นี่คือ โอ้โห my god ของเล่น เนี่ย นี่คือสิ่งน่าสนใจของ ของของการส่งหนังสือครับนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสนใจหนังสือกันสิ ขอเวลา จัดการอีกทีนะครับ โอเคครับ ว้าว สวยมากเลยอะคุณ สีน่าทานมากครับ โอ้ นี่ไง Tomorrow I Will Date with You Yesterday นะครับ เป็นเรื่องราวรัก โรแมนติกสุดซาบซึ้งนะครับ เป็นเรื่องราวของพระเอกหนุ่มของเรานะครับ นามว่าโชตะใช่ไหม เห็นนี่ชื่อนักแสดง ก็เป็นว่าหนุ่มคนนี้นะครับ ได้ไปพบรักแรกพบกับ นางเอกท่านนี้นะครับ แต่ว่าความพีคมันอยู่ตรงที่ว่า ทั้งสองคนอยู่ในคนละช่วงห้วงเวลากันครับ โอ้โห นี่มัน Your Name ไม่ใช่ แต่นี่มัน น่าจะซาบซึ้งประทับใจดราม่า ยิ่งกว่าหรือเปล่านะ ลองดูนะครับผม อันนี้ในเรื่องย่อนะครับ อ่า ราคาอยู่ที่สามร้อยบาทครับ สามร้อยบาท สามร้อยบาท โอ้โห ค่าแรงขั้นต่ำ โอเค แต่ว่าลูกเล่มก็ อืม มีความหนาครับ ขนาดก็ดูแบบ อื้อหือฝ่ามือเลย ทำไมกล้องไม่โฟกัส โอเค เจอสามร้อยก็ไปไม่โฟกัสเลยเหรอ โอเค ก็มาจากสำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์ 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 Maxx Publishing ใช่ไหม โอเค ใช่ โอเคครับผม น่าสนใจมาก อ่า เดี๋ยวขอเวลาให้ผมสักประมาณ แป๊บหนึ่งนะครับ สักประมาณสามชั่วโมงนะครับ ในการอ่านหนังสือ สักครู่นะครับ อื หอมมากกินหนังสือใหม่ อืม งามงามงามโอเคครับหลังจากที่ได้ลองอ่านดูแล้วโอ๊ยตายแล้วที่กันน่ารักอ่ะ ว้าว น่ารักสีสวยอืมน่ากินมากพระนางใช่ไหม อือหือสวยสวย โอ้ยคุ้มค่ากับการสั่งซื้อยิ่งนัก โอเคครับ ในเรื่องของฟอนต์ผมคิดว่าฟอนต์กำลังดีเลยนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะครับผม เท่าที่อ่านมายังไม่เจอคำผิดเลยนะครับเนื้อเรื่องก็ ใช้ได้ครับเอาเป็นว่าสุดยอดมากครับแล้วก็สำหรับใน หนังสือเล่มนี้ก็ควรค่าแก่การสะสมเดี๋ยวนะด้านหลังมีอะไรอ่ะ ด้านหลังมีอะไรอ่ะ อู้ มีรุดตามรอยด้วย เอเอเชีย เดี๋ยวนะช่องเราไม่ได้ รับโฆษณา โอ้เอาเป็นว่าเป็นกิจกรรมนะครับผม แม่มีกิจกรรมให้ด้วยอ่ะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โห โอเคครับหอมมากหนังสือ กระดาษ ดีๆอ่ะ สุดยอดไปเลยครับ ก็สำหรับในตัวนิยาย เรื่องนี้นะครับ ควรค่าแก่การสะสมเหมือนกันครับถือว่าเป็นหนังสือดีเนื้อหาเข้มข้นมากเลยครับเป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนที่มาจากคนละช่วงเวลานะครับแล้วช่วงเวลาของทั้งสองคนเนี่ย ก็จะมาบรรจบกันทุกๆห้าปีครับโอ้โห บ้าจริงดราม่ามากๆเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมโดยผมเนี่ยเอ่อ pre-order มาจากทางร้านหนังสือกองดิกนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดทุกคนคนไหนสนใจเนี่ยลองลองสอบถามทางร้านเพจร้านหนังสือหรือไม่ก็ทางเพจสำนักพิมพ์นะครับสำนักพิมพ์ Max M A X X Publishing นะครับผม โอเคส่วนตัวในโรงภาพยนตร์นะครับกำลังจะเข้าฉายในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับผมถ้ายังไงก็ไปรับชมกันได้นะครับ สำหรับบางคนอาจจะไปดูมาแล้วในรอบสื่อนะครับซึ่งก็คือเมื่อวันที่เอ่อยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่มกราคมนี่แหละก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่ครับว่าบ่อน้ำตาแตกกันไปหลายคน <laughs> โอเคสำหรับใครที่รอชมนะครับสองมิถุนายนเจอกันในโรงภาพยนตร์นะครับผม สำหรับวันนี้พี่เบนนี่ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะขอไปอ่านแบบ สแกนถี่ยิบเลยแล้วเดี๋ยวมาวิจารณ์ เอ่อแล้วก็ REVIEW ลงในเพจนะครับผมสำหรับเนนี้ขอลาไปก่อนนะครับไม่วิจารณ์ ไม่เราไม่ปกติเพจเราวิจารณ์ป่ะนะไม่วิจารณ์เรา REVIEW บ๊ายบายไปก่อนนะครับ แล้วเราจะกลับมาอ่านให้จบเลย <laughs> แล้วเราจะไปดูหนังด้วยเย่ วู้